หลังจากหิมะตกแฮงพี่น้อง ตอนนี้ก็ตกอยู่นะ แต่ว่าตกค่อยๆ ก็สิมาเข้าสวนฟ้าวเก็บผัก ก่อนที่มันสิลงอีกรอบสองเนาะ หิมะแรกของปีนี้ค่ะ บ่รู้ว่าสิอยู่ได้โดนปานใด มื้อนี้สิมาเข้าสวน เก็บผักไปเฮ็ดอันป่นปลาพี่น้อง เบิ่งกันว่าเฮาสิได้ผักอีหยังแหน่ หอมก็เป็นดอกละ โอ้ย ฟ้าวเก็บฟ้าวเข้าบ้าน ใส่เสื้อแขนยาวตัวเดียว ไม่ไหวค่ะ อยู่โดนบ่ได้ โควิดก็กำลังระบาด กฎหมายอันใหม่ก็กำลังสิออกมา ว่าข้อจำกัดหรือว่าเดินทางไปไสมาไสเป็นจั่งใดเนาะ ถ้าเบิ่งเขาสิประกาศจั่งใด โรงเรียนก็จักสิเป็นจั่งใด ถ้าฟังข่าวพี่น้อง แต่ว่าได้ยินแว่วๆ ว่าแฟนว่าเขาจำกัดว่าให้เดินทางว่าซั่น ระยะเท่าใด จากไสถึงไสเนาะ สิบ่ได้อดปลาแดกบ่น้อ คันเขาจำกัดแบบบ่ให้ไปไกลจั่งซี้ ร้านอาเซียก็แฮ่งอยู่ไกล ข้าวบ่เป็นหยังนะพี่น้อง เพราะว่าข้าวนี่ เฮาหาซื้อนำร้านฝรั่งได้อยู่ เพราะว่ามันมีข้าวอันหอมมะลิเนาะ เขามาขายข้าวเจ้า นี่ได้แล้วต้นหอม ลงเม็ดมาอีกแล้ว เห็นบ่พี่น้อง ขาวๆ เม็ดน้อย แต่บางเช้านี่เม็ดใหญ่เนาะ นี่แบบนี้แซ่บเลยพี่น้อง หวานเลย หิมะเกาะแบบนี้เนาะ หวานคักขนาด แลดิดล่อตาล่อใจ ถอนไปกัน จะสิแก่หรือสิอ่อนละ ถอนไปก่อน ว้าย ไม่ นี่ก็จะหักไปเลย แขนง เอื้อ เอาไปลวก สองยอดก็พอแล้วว่าพี่น้องเอ๋ย นี่ คะน้าไดโนเสาร์ โอ้ย อย่าฟ้าวตกลงมาแฮงเด้อ มันสิหนาว นี่ก็สิมาถอนไปเฮ็ดซุป เอ้ย มีสองต้นติดกัน ต้นเดียวต้นนี้ หนอน ต้นเดียว ต้นนี้จับเสียบลงมันสิอยู่พี่น้อง ได้แล้วหนึ่งหัวนะคะ เดี๋ยวจะแบบแครอทไปนี่ มาเบิ่งแครอทกำพร้าเฮา ต้นกระเทียมต้นอยู่ในป่านี่ งามที่สุด สิถอนขึ้นบ่ละพี่น้อง แครอทกำพร้า จะไปเฮ็ดซุป ใหญ่บ่น้อย สิถอนไปเบิดละมื้อนี้ ในบ้านก็ยังอยู่ เก็บผักทำซุป ซุป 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 ซุปยามหนาว เพราะว่าเฮาซื้อเนื้อเป็นก้อนมา เนื้อเป็นก้อนมาแต่ร้านฝรั่ง นี่ ส่ำนี่ก็หวานเลยเด้อพี่น้อง ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วจ้า ส่วนเด็กน้อยก็หยุดโรงเรียน เอามาล้างก่อน ล้างเอาดินออก ฝากไว้ก่อน เอาหัวอันนี้นำ เอาไปด้วย เก็บผักเฮ็ดซุป นี่ก็เอาไปนำ เฮ้ย หัวน้อยบ่ใหญ่ก็เก็บไปเบิด ว้าย ใส่เกิบ หนาวมาก หนาวตีนเลยพี่น้อง ไม่ ได้แล้วผักของเรา โอ้ย มือแดงหมดแล้ว ขออนุญาตเข้าบ้านก่อนเด้อ บ่ไหว ไม่ เดี๋ยวจะเอานี่ไปตัดอีกเนาะ ไป เสร็จแล้วพี่น้อง กะละมังผักของเฮา ที่จะไปเฮ็ดซุปนะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ โอ้ย มือสั่น ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำ ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของดีๆ เด้อจ้ะพี่น้อง โรคภัยไข้เจ็บบ่เข้าไผออกไผเนาะ สวัสดีค่ะ